สวัสดีครับผมทนายวีรยุทธ์นะครับวันนี้มาถึงตอนที่ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด นะครับดูย้อนหลังนะครับก็ไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับในตอนที่ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ก็เป็นคำถามที่ดีของแฟนคลับก็คือกรณีที่ที่ดินนะฮะและบ้านเนี่ยเป็นชื่อลูกนะครับเราจะนำที่ดินตรงนี้ไปขายหรือจำนอง กับธนาคาร นะฮะจะต้องมีคำสั่งศาลและจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะนะครับ อันดับแรกเลยครับทำไมจะต้องมีคำสั่งศาลเพราะกฎหมายเนี่ยบอกว่าถ้าที่ดินและบ้านนะเป็นชื่อของเด็กนะครับพ่อแม่เนี่ยจะนำไปขายอย่างเช่นเอาไปขายให้กับบุคคลอื่นนะครับหรือเอาไปจำนองกับธนาคารนะครับกฎหมายก็บังคับว่านิติกรรมดังกล่าวนั้นจะต้องให้ศาลเป็นผู้มีคำสั่งอนุญาตก่อนถึงจะนำไปขายหรือจำนองกับธนาคารได้นะครับทั้งนี้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับทีนี้ครับเอกสารขั้นตอนระยะเวลาเนี่ยนะฮะจะต้องใช้อะไรบ้างแน่นอนว่าเอกสารที่ต้องใช้หลักๆเลยก็คือจะต้องเป็นสูติบัตรทะเบียนบ้านของเด็กนะครับแล้วก็บัตรประชาชนของเด็กหรือของแม่เด็กของของพ่อเด็กใบทะเบียนสมรสใบสำคัญการหย่าหรือใครหย่าไปแล้วก็ควรจะต้องมีอะไรครับบันทึกข้อตกลงท้ายทะเบียนการหย่าที่ระบุให้ท่านเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองแต่เพียงฝ่ายเดียว นะครับใบเปลี่ยนชื่อจริงและนามสกุลนะครับแล้วก็ ที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือโฉนดที่ดินนะครับทั้งหน้าและหลังโฉนดควรจะต้องมีโฉนดที่ดินและหนังสือรับรองราคาประเมินด้วยนะครับถ้าเด็กยังเยาว์วัยอยู่ใช้ค่าใช้จ่ายในการศึกษาควรจะมีผลการเรียนนะครับแล้วก็มีภาพถ่ายของแม่เด็กของพ่อเด็ก ภาพถ่ายครอบครัวประกอบสำนวนในศาลด้วยนะครับแล้วก็จะต้องมีการทำบัญชีนะครับว่าตัวแม่เด็กเนี่ยมีภาระหนี้สินอย่างไรบ้างต้องอุปการะใครบ้างอย่างเช่นนอกจากลูกเราแล้วเรายังต้องดูพ่อแม่ที่ของเราที่แก่และเจ็บป่วยนะครับเราทำงาน ธุรกิจนะฮะจะต้องมีการกู้ยืมเงินแล้วมาผ่อนชำระอันนี้เรามีความสามารถเพียงพอที่เราจะเลี้ยงดูบุตรของเราได้นะครับหากศาลมีคำสั่งให้ขายที่ดินหรือเอาไปจำนองที่ดินเราก็สามารถที่จะผ่อนได้เรามีภาระค่าผ่อนบ้านตรงอื่นอยู่นะครับหรือว่าเรามีการผ่อนรถยนต์ติดสัญญาเช่าซื้ออยู่นะครับอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะ เอามาประกอบนะในการยื่นคำขอได้นะครับซึ่งการที่ศาลจะใช้เวลาในการไต่สวนนะครับว่าเราจะขอทำนิติกรรมขายหรือจำนองที่ดินของในชื่อของบุตรได้หรือไม่เนี่ย ก็จะนัดนะฮะศาลจะนัดขึ้นศาลประมาณสี่สิบห้าวันและหลังจากสี่สิบห้าวันเนี่ย เมื่อขึ้นศาลแล้วสมมติว่าเรามายื่นคำร้องนะฮะจ้างทนายทนายมายื่นที่ศาลวันที่หนึ่งมกรานะครับศาลก็จะนัดประมาณ กลุ่มกลางกุมภานะครับประมาณกลางเดือนกุมภาสมมุติว่าวันที่สิบห้ากุมภานะครับแล้วก็จะรอนะครับคำสั่งศาล ว่ามีคำสั่งอนุญาตให้ขายหรือให้จำนองที่ดินนะครับ แล้วก็ รอคดีถึงที่สุดอีกหนึ่งเดือนนะครับโดยไม่มีการอุทธรณ์ฎีกาหลังจากที่มาขึ้นศาลนัดแรกนะครับต้องรอด้วยนะครับทีนี้เอกสารทนายลืมพูดไปอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นกรณีขายเนี่ยส่วนมากจะต้องมีการ ระบุนะครับว่า ที่ดินที่ขายเนี่ยนะมีราคาที่เราขายสามารถขายได้มากกว่าราคาประเมินอย่างเช่นมีสำเนาจะซื้อจะขายแล้วก็มีหนังสือรับรองราคาประเมินมาประกอบนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของกรณีลูกเจ็บป่วยหรือมีคนครอบครัวเจ็บป่วยก็ควรมีใบรับรองแพทย์หรือใบบัตรประจำตัวคนพิการเข้ามาด้วยนะครับหลักฐานพวกนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในศาลในการที่ศาลเนี่ยจะมีคำสั่งให้เราขายหรือไม่นะครับก็ ไม่ใช่ว่าศาลเนี่ยจะให้ขายหรือให้จำนองได้ทุกคดีก็ต้องดูเหตุผลด้วยนะครับว่ามีความจำเป็นอย่างไรแต่ถ้าเอกสารหลักฐานเรานะฮะมีความจำเป็นที่อยากจะต้องการขาย หรือจำนองที่ดินที่เป็นชื่อลูกจริงๆนะครับถ้าไม่สามารถที่จะทำอย่างอื่นได้เนี่ยก็สามารถที่จะยื่นคำร้องขอให้ศาลได้นะครับส่วนมากนะครับ ก็ศาลก็จะให้นะครับเพราะความ ด้วยความลำบากนะครับด้วยความลำบากก็จะต้องให้เพราะว่าเราจะต้องเลี้ยงดูบุตรนะฮะ ยิ่งครอบครัวที่นะครับ ตัวพ่อแม่เลิกกันนะครับก็จะต้องมีการเลี้ยงดูบุตรอยู่เพียงฝ่ายเดียวด้วยซ้ำไปนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในตอนที่เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ